สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันอีกครั้งครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ หากเจอในเฟซในไลน์ในใดคือของปลอมครับ ครับเมื่อวานนี้เขาแต่วิ่งรูดเนาะครับ เขาวิ่งรูดสายวิ่งรูดกับ มีเฮมีปังอยู่ครับ ปกติมาเด้ง ให้ตัวเดียวให้สามครับก็มาสามบนล่างนะครับ วี ไอ พี ก็มาสาม ล่างครับ ครับมาตามต่อมื้อนี้ครับ มื้อนี้เด่นห้าเจ็ดหกหนึ่งแปดครับ ห้าเจ็ดหกหนึ่งแปด วิ่งรูดหกกับเจ็ดครับ วิ่งรูดหกกับเจ็ดตัวเดียว ให้เป็นเจ็ดครับ ตัวเดียวให้เป็นเจ็ดครับ เบิ้ลกะ เบิ้ลเจ็ดเจ็ดนี่แหละครับ ครับเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับ หกหกเจ็ดเจ็ดสองตัวเจาะครับแนวทางสองตัวเจาะ หกห้าหกเจ็ด หกหนึ่ง หกแปดครับ เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดแปดครับ ครับ ครับบัดนี้ก็มาเบิ่งแนวทางสามตัวครับ สามตัวเมื่อวานนี่ให้ เจ็ดแปดเก้าออกเก้าแปดเก้านะครับครับสามตัวก็มีห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหกหนึ่ง หกแปดห้าหกหนึ่งแปดครับ ตัวระวังครับตัวกันหรือระวังครับห้าครับห้าสองห้าสามเด้อครับ เป็นห้าสองห้าสามครับ ครับหวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจก็จัดครับถ้าบ่มีก็ หรือว่ามักก็ สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ หรือถ้าถืกอกถืกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและบ่ เลื่อนผ่านโฆษณาครับ ครับถ้าถูกใจก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ